รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กลับเข้าสู่การแข่งขันร้องเพลงของคนธรรมดาที่จะมาขอท้ารบกับดวงดาวที่ผ่านมามีนักร้องจากทางบ้านตั้งใจมาถล่มดาวแต่ก็มีทั้งสมหวังและผิดหวังวันนี้ก็เช่นเดียวกันนักร้องจากทางบ้านมารอถล่มดาวอยู่แล้วเขาจะเป็นใครมาจากไหนถล่มดาวได้หรือไม่ไปดูกันเลย
แนะนำตัวเองเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายกฤษณนันท์มั่นคงครับอายุ 22 ปีครับอาชีพนักศึกษาแล้วก็เป็นนักร้องอิสระครับ
ตอนนี้เรียนอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้เรียนนิเทศศาสตร์ครับ
แล้วเป็นนักร้องอิสระนี่ร้องยังไงร้องแบบไหนประจำหรือยังไง
ก็มีรับงานก็คือจะเป็นช่วงตอนเย็นแต่ว่าส่วนมากจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับเพราะว่าผมจะมีเรียนเช้ายันเย็นเลยครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งเวลา
ครับผม
แยกเวลาไปเป็นนักร้องอิสระนะครับเรื่องราวเป็นยังไงเกี่ยวกับหนี้นอกระบบทำไมครอบครัวถึงเป็นหนี้นอกระบบได้
ครับ ก็ครอบครัวอาศัยอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามครับเดิมก็คือทำประมงครับแต่ว่าน้ำเสียครับแบบเอาตังค์ลงทุนไปแล้วมันเสียครับ
คือหาปลาไม่ได้แหละพูดง่ายๆก็เลยต้องไปกู้ยืมเงินเขาเอามาทำอะไรล่ะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ก็มีให้ผมจ่าย ค่าแบบเป็นค่าเทอมแล้วก็เปิดกิจการร้านครับเป็นร้านขายของชำเพราะว่าทำประมงแล้ว
ไม่รอดแล้ว
ใช่ครับก็เลยมาขายของชำมันจะได้มีเงินหมุนที่แบบสามารถจุนเจือครอบครัวได้ครับ
แล้วทำไมคุณพ่อคุณแม่ไม่ไปหางานอย่างอื่นทำ
คุณพ่อคุณแม่เขาจบแค่ชั้นประถมครับ
แล้วเป็นไงขายดีไหมร้านขายของชำ
ก็ได้เรื่อยๆครับ
ได้เรื่อยๆแต่ก็ยังเป็นหนี้อยู่
ครับผม ก็ยังเป็นหนี้อยู่ครับ
หนี้เยอะไหมครับ
รวมกันทุกเจ้าก็ประมาณ800,000กว่าบาทครับ ทุกวันนี้ก็หาเงินได้ส่งได้ประมาณ16,000 บาทต่อเดือน
16,000นี่หมายความว่ารวมดอก
ก็คือใช่ครับจ่ายดอกอย่างเดียวคือต้นยังไม่ได้จ่ายครับ
โอ้โห
งั้น800,000ก็800,000ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ 800,000ก็ยังอยู่อ่ะ800,000กว่าก็ยังอยู่เนี่ยจ่ายดอก
ใช่ครับ
16,000เขาบอกว่ามีอยู่วันหนึ่งเนี่ยต้องออกมาอยู่หอพัก
ใช่ครับก็คือผมศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยแล้วผมก็มาเช่าหออยู่ครับผมก็มาวันหนึ่งก็คือตัวผมอยู่หอพัก ก็คือมีแม่โทรมาร้องไห้ครับบอกว่าแบบไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาไม่มีตังค์ที่จะมาใช้หนี้ แล้วก็
คือร้านของชำก็ขายไม่ได้
ใช่ครับแล้วเงินที่บ้านมันก็คือมันไม่สามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ ตอนนั้นเลยตัดสินใจว่าจะลาออกจากมหาวิทยาลัยครับเพื่อที่จะหางานทำ แต่ว่าแม่ไม่ยอมครับเพราะว่า เป็นปมมาตั้งแต่เด็กครับว่าไม่ได้เรียนหนังสือก็เลยอยากให้ผม เขาอยากให้หารายได้ส่งผมเรียนด้วยการร้องเพลงครับก็คือตัวผมก็ร้องเพลงรับงานที่จะช่วยครอบครัวไปด้วยครับ ถ้าผมมีงานร้องเพลงผมก็จะได้ไม่ต้องไปขอตังค์แม่ ครับผม
ก็เท่ากับว่าอย่างที่บอกเช้าไปเรียน
เย็นไปร้องเพลง
เย็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ไปร้องเพลง
ใช่ครับ
ได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่ร้องเพลงเนี่ย
มันบอกเป็นจำนวนไม่ได้ครับเพราะว่าแต่ละงานมัน500บ้าง800บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้ไม่แน่ ก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ก็ต้องประหยัดหน่อยนะครับเอ้าวันนี้พร้อมไหมที่จะแข่งขันร้องเพลงกับเรา
ครับ ครับวันนี้เลยอยากจะมาคว้าเงินรางวัล5,000 บาทครับสำหรับผมและครอบครัวมัน
โอเค
เป็นเงินที่เยอะมากครับใช่ครับ
สำคัญสำคัญนะงั้น
ครับผม
5,000 บาทผมไว้ที่โพเดียมนี้ วันนี้อยากแข่งกับใครที่สุด
วันนี้อยากแข่งกับพี่ปอครับ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
พี่ปอน่ารัก
ใช่หรือเปล่าเราว่าใช่หรือเปล่า
พี่ปอน่ารักใช่ครับ
อ๋อ อ้าวเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะว่าวันนี้จะได้แข่งกับใครสมใจอยากหรือไม่วงล้อแจ้งเกิดครับ หมุนครับ ได้ดั่งใจปรารถนาวันนี้แซกจะร้องเพลงอะไร
วันนี้จะมาร้องเพลงต้องมีสักวันของพี่ก๊อตจักรพันธ์ครับ
ว้าว ปอเอาเพลงอะไรสู้ดี
ขอใส่ว่าสิบอถิ่มกันแล้วกันนะครับผม
โอ้ ยเอาถ้าอย่างนั้นมาปะทะกันเลยดีกว่าฟังของแซกก่อนเลยครับต้องมีสักวันครับ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวันท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน ขอใครสักคนยอมทนร่วมทางคือเธอที่หวัง ถึงแม้ทุกอย่างยังดูมืดมน เพราะยังมีเงา ของเขาเข้ามาปะปน ให้คอยกังวล ให้ทนบนทางใฝ่ฝัน จะรอวันนั้นรอวันที่ฝันเป็นจริง ได้ทำในสิ่ง ที่รักและคนเชื่อมั่น มีเธอเคียงข้าง ร่วมทางอย่างเข้าใจกัน ไม่มีคนนั้นคอยกีดกันเหมือนอย่างวันนี้ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน จะเดินตามฝัน ไม่ท้อไม่หวั่นด้วยแรงที่มี ขอเพียงเธอรอ อย่าลาอย่าร้างไมตรี เป็นคู่ชีวี ในยามที่มีวันนั้น
สัปดาห์นี้ชุดแดนเซอร์สวยทุกชุด
นี่ให้ฟังน้องร้องเพลง
ฟังอะ
ทำไมเรานี่ยิ่งแก่ยิ่งตัณหากลับตัณหากลับฮะ
ก็ตัณหากลับก็ดีถ้าฉันนั่งมองฉันก็เพี้ยนละวะฉันก็เพี้ยนละวะ ถูกไหมครับถูกไหมครับถูกไหมครับ
ถูกครับผม
ถูกนะครับถูกนะครับถูกครับผม
ทำไมดาวเข้าข้างพี่โน่อะ ไหนดาวบอกอยู่ฝั่งพี่ไง
ทำไมคนที่อายุเยอะแล้วมาเจ้าชู้แล้วเป็นไรวะ ปัญหาเยอะเลย ปล่อยให้ลุงเขาเล่นไปใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
เดี๋ยวก่อนที่บอกเมียพี่เดี๋ยวก่อน
เอาคอมเมนต์เลยดีกว่าครับคอมเมนต์เลยครับ
เสียงเขาคือสุดยอดของก๊อตจักรพันธ์
นี่
คือสไตล์เสียงก๊อตต้องเป็นแบบอย่างนี้
เนี่ยนะนั่งหน้าสลอนกัน4คนเนี่ย4ตัวเนี่ยดูไว้ดูไว้ นี่ว่าการร้องเพลงที่ดีที่ถูกต้องเป็นยังไงไม่ใช่มานั่ง
อันนี้คือ นางฟ้าสายกรรมการของผมเลยนะครับ
โอ้โห โอ้โห
เมื่อกี้ยังเข้าข้างพี่โน่อยู่เลย
ผมไม่สามารถเปลี่ยนใจได้แต่ว่าไม่มีโอกาสที่จะตอบและโต้ครับ
แซกร้องเพลงละเอียดมากเลยนะวันนี้ทุกคำเลยนะคือไม่ทิ้งความหมายของคำอ่ะตั้งแต่ขึ้นมาเลยต้องมีสักวันต้องมีสักวันคือกดหมดเลยทุกคำเลยในวันนี้นะคะ
ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน ท่องคำเติมฝัน ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล วันที่ทุกอย่างเปิดทางให้สมดังใจถึงนานเพียงใด หัวใจจะคอยจะทน
เนี่ยคือการร้องเพลงที่ดีฟังเอาไว้
พี่เอกับพี่ตั๊กครับ
จ๊ะ
ว่าแค่3คนได้ไหมครับไม่ต้องว่าพี่ปอได้ไหม
โอ้
ทำไมไอ้ปอเป็นผีเหรอ
อาจจะเป็นอนาคตก็ได้ครับพี่ อาจจะเป็นอนาคตก็ได้ครับ
มาเซแซกเราโทรเข้าโทรออก
อย่ามาทิมกันนะ
แซ็กซ์นักร้องจากทางบ้านตั้งใจโชว์น้ำเสียงเพื่อพิชิตเงินรางวัล 5,000 บาท เขาจะทำสำเร็จหรือไม่ช่วงหน้าพบกับเพลงใส่ว่าซีบอทีมกันในแบบของคุณปอพักสักครู่เดียว